สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะเอาละค่ะเราก็มาดูดวงกันนะคะว่าท่านที่อยู่ในราศีเมถุนเนี่ยดวงในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าในท่านที่อยู่ในราศีเมถุนเนี่ยสิ่งที่ปรากฏแล้วเด่นขึ้นมาเลยนะคะคืองานกับความรัก คือกล่าวง่ายๆเลยนะคะเป็นเพราะว่ามีไพ่อัศวินไม้เข้ามานะคะดังนั้นก็คือแปลได้สองส่วนเป็นได้ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรัก เรามาดูเรื่องของ การงานกันก่อนนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะในท่านที่อยู่ในราศีเมถุนเนี่ย ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดท่านใดเป็นพนักงานบริษัททำงานประจำเนี่ยจะมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าคุณเห็นข้อดีในการทำงานประจำไม่เจอ คุณก็มีความรู้สึกว่าเฉามีความรู้สึกว่าเหนื่อยหรือมีความรู้สึกว่า ผู้ใหญ่ในสายงานไม่ยุติธรรมสำหรับคุณก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเบื่ออยากจะออกไปหาอะไรทำเป็นของตัวเอง แต่ทีนี้การออกไปหาอะไรทำเป็นของตัวเองเนี่ย ในหน้าไพ่มันไม่ได้ขึ้นว่าคนราศีเมถุนทำไม่ได้ แต่มันขึ้นบอกว่าให้คุณราศีเมถุนน่ะดูก่อนว่าเหมือนกับมีศักยภาพอะไรบ้างที่คุณสามารถทำได้โดยตรงที่ว่าคุณไม่ต้องลงทุนเรื่องเงินเรียกง่ายลงแรงแล้วก็สมอง นะคะถ้ามีอย่างนั้นเนี่ยก็ถือว่าทำได้เลยแต่สิ่งที่ปรากฏเห็นอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาก็คือว่าในคนราศีเมถุนเนี่ย จะมีไอเดียที่หลากหลายมากมายเกินไป list อะไรที่เราไม่ต้องใช้เงินก่อนนะคะแล้วทำดูแล้วเดี๋ยวเรียกง่ายๆว่าสมมุติว่าคุณมีมา 7-8 รายการโปรเจกต์หรืออะไรต่างๆที่คิดว่าจะทำเนี่ยเดี๋ยวคนราศีเมถุนน่ะจะค่อยๆตัดออกไปตัดออกไปตัดออกไปคือเรียกง่ายเหมือนลองทำแล้วดูว่าใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้จนในที่สุดคุณจะเหลืออยู่แค่ประมาณสัก2หรือว่า3รายการเท่านั้นเองที่สามารถทำมาเป็นรายได้เสริมหรือฟรีแลนซ์ก่อนในช่วงแรกๆนะคะในท่านที่ทำงานประจำนะคะทีนี้ในท่านที่ทำงานประจำถามบอกว่าจะมีความก้าวหน้าในลักษณะของตรงที่ว่ามีการโปรโมทเกิดขึ้นไหม คือในหน้าไพ่ขึ้นว่าการทำงานของคุณน่ะอาจจะดูว่าทำงานเก่งขึ้นคล่องขึ้นผู้ใหญ่มองเห็นในศักยภาพของคุณมากขึ้นแต่ยังไม่ได้โปรโมทถามว่าทำไมคือเขามองว่าคุณยังเด็ก กลายเป็นว่าในเรื่องของ senior junior อะไรอย่างเงี้ยในที่ทำงานก็ยังเป็นที่สำคัญอยู่ดังนั้นอย่าเพิ่งน้อยใจก็ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของตัวคุณเองไปถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งคุณมีความรู้สึกว่าทำที่นี่ไม่ได้เป็นเพราะว่าโอกาสความก้าวหน้าไม่มาสักทีรอหลายครั้งแล้ว ก็ไปที่อื่นได้ ถามว่าทำไมก็เป็นเพราะว่าเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากที่นี่ไว้เยอะแล้วยังไงล่ะคะ ทีนี้ในท่านที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วนะคะในหน้าไพ่ก็จะแปลคนละแบบกันเลย ในหน้าไพ่บอกว่าให้คุณน่ะ กลับไปดูไอเดียเก่าๆลองดูซิว่าเราเคยจดไอเดียเก่าๆอะไรของตัวคุณเองเอาไว้ไหมไอเดียเก่าๆเหล่านั้นนะคะนำมาปัดฝุ่นใหม่ แล้วก็นำมา apply ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันว่ามีอะไรที่ apply เข้ากับยุคสมัยได้บ้าง มันก็ทำให้งานตรงนี้ไปได้ต่อนะคะ ธุรกิจเนี่ยมันขึ้นบอกอะไรใหม่ๆที่คุณคิดทำเนี่ยมันขึ้นบอกว่าคุณลุยทำไปสักระยะหนึ่งแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่ามันตันอยู่สักระยะหนึ่งคือเรียกง่ายๆเหมือนไปทำรอช่วงลูกค้าตอบรับทำไปสักระยะหนึ่งในช่วงแรกจะยังไม่มีการตอบรับแต่พอสักพักหนึ่งพอช่วงจังหวะระยะเวลามาที่คุณเริ่มสนใจเรื่องนี้เหมือนกันก็ปรากฏว่าในธุรกิจของคุณหรือในสิ่งที่คุณทำอ่ะมันตอบรับกันพอดีเรียกง่ายๆว่าเราทำนำไปก่อน พอตลาดเริ่มฮิตตรงนี้ปุ๊บคุณมีสินค้าอยู่พอดีมันก็จะทำให้ไปได้เรื่อยๆนะคะทีนี้ในบางท่านบอกตันไม่รู้จะทำอะไรดีธุรกิจที่ทำได้ตอนนี้นะคะในคนราศีเมถุนเนี่ยคือเรียกง่ายจะทำเกี่ยวกับพวกการสอนก็ได้ การสอนตัวเองคล่องอะไรทำเกี่ยวกับการสอนก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องสิ่งสวยงามก็ยังไปได้อยู่นะคะธุรกิจเรื่องสิ่งเรื่องความสวยงามมีกลิ่นไอเดียวินเทจหรือไอเดียที่มาจากต่างประเทศแล้วมา adapt ให้เข้ากับแบบสไตล์ไทยๆก็ยังไปได้อยู่นะคะ ทีนี้มาในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน การเงินของคนราศีเมถุนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าจะไม่มีฟลุกไม่มีลาภลอยนะคะถ้าเกิดงานคุณเดินสะพัด มันก็ทำให้การเงินดีดังนั้นเนี่ยคนราศีเมถุนต้องคิดอะไรใหม่ๆในงานอยู่ตลอดเวลานะคะ เรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดงานคุณเก่าดูซ้ำเดิม มันก็จะทำให้แบบลูกค้าค่อยๆลดลงดังนั้นต้องมีการปรับฝุ่นในเรื่องงานเรียกง่ายๆว่าขายสินค้ามีสินค้าอยู่หน้าร้านคุณก็ต้องมีการแบบนำสินค้าใหม่ๆมาลงมีการจัดหน้าร้านใหม่ๆอันนี้คือยกตัวอย่างนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็หมายถึงว่าคนราศีเมถุนเนี่ย ต้องแบบหนีกันด้วยเรื่องไอเดียนะคะหนีกันด้วยเรื่องไอเดียหนีกันด้วยเรื่องดีไซน์ก็จะทำให้ค้าขายกันไปได้ต่อนะคะ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับความรักถ้าในคนที่ยังโสดอยู่ในหน้าไพ่ก็จะขึ้นบอกว่าคุณอาจคิดว่าแบบฉันหมดโอกาสในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักไปแล้วล่ะแต่ก็ปรากฏว่าเดี๋ยวอยู่ดีๆจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณนะคะผ่านทั้งเรื่องของการงานเข้ามาก็ได้หรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักแล้วก็ได้นะคะตอนนั้นไม่ได้สนใจและอยู่ดีๆเขากลับมาอีก รวมทั้งคนเก่าที่คุณคิดว่าห่างหายตายจากกันไปแล้วอยู่ดีๆเขาก็กลับมาอีกทำให้คุณมาแบบ คิดอีกว่าแบบรับเขากลับมาในชีวิตอีกดีไหมนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้ว หรือว่าแต่งงานแล้วเนี่ยมันแยกเป็น2ประเด็นประเด็นแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องตรงที่ว่า ก็ต้องระวังไว้นิดนึงถ้าเกิดยังไม่พร้อมจะมีบุตรก็อาจจะมีบุตรได้ส่วนอีกประเด็นนึงก็คือหมายถึงว่าคนรักเก่าคนรักเนี่ยอาจจะมีช่วงตรงที่แบบงอนกันหายไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาใหม่นะคะแต่ถ้าเกิดแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็คือ หมายถึงแบบว่าก็อาจจะมีช่วงที่แบบว่าเป็นในลักษณะของการผิดใจกันนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ก็หันหน้ากลับเข้ามาคุยกันอีก ในเรื่องเกี่ยวกับ คนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับการมีบุตรด้วยถ้าเกิดพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ขออภัยด้วยนะคะคืออย่างตะกี้ไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะตัวเองพูดไปหรือเปล่าถ้าสรุปในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักถ้าคนโสดก็คือมีคนเข้ามา นะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าเขามีด้อยกว่าคุณนะคะแต่ก็ไม่ได้ด้อยกว่าจนน่าเกลียดคือด้อยกว่าในสเปคที่เราตั้งมาตรฐานไว้ ส่วนถ้าแต่งงานแล้วหรือมีแฟนแล้วก็คืองอนกันก็กลับมาคืนดีแต่ถ้าเกิดท่านใดยังไม่พร้อมจะมีบุตรก็วางแผนครอบครัวดีๆในเรื่องสุขภาพนะคะคนราศีเมถุนจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับช่วงนี้จะเป็นไข้ได้บ่อยๆตัวรุมๆก็รักษา balance ตัวเองให้ดีๆแล้วก็พยายามออกกำลังกายประจำสม่ำเสมอนะคะให้ร่างกาย burn ดีๆเป็นเพราะว่าดูเหมือนว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าร่างกายเนี่ยไม่ค่อยจะได้ burn นะคะมันก็เลยทำให้มีปัญหาหลายๆจุดได้ สรุปเลยนะคะถ้าสิ่งที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับ คนราศีเมถุนนะคะกล้ามเนื้อกระดูกนะคะปัญหาไขมันที่จะเริ่มเกาะที่ตับแล้วก็ปัญหาเรื่องลำไส้ดังนั้นการออกกำลังกายเน้นเบาๆไปเรื่อยๆก่อนไม่ต้องหักโหมนะคะก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นได้ค่ะเอาละค่ะยาวทีเดียวนะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับท่านที่อยู่ในราศีเมถุนนะคะถ้าเกิดชอบนะคะการดูดวงสไตล์นี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกระติ๊บน้อยtrendytarot ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ